สวัสดีครับ ทีมงานสะท้านทุ่งครับ แปลงนี้สิบหกไร่นะครับแปลงนี้ เมื่อวานนั้น หลังจากที่เกี่ยวนาจานสันเสร็จนะครับ ก็มาลงเกี่ยวต่อแปลงนี้นะครับ แต่ว่าได้แค่รอบนานะครับได้ไปอุ้มกว่าๆครับ โอ้ฝนถล่มเลยครับเมื่อวาน แบบว่า หนีกันไม่ทันนะครับ เมื่อวานคันจานสันได้ไปอุ้มหนึ่งนะครับแปลงนี้แล้วก็คันจานโจ๊กมันลงยังไม่ถึงครึ่งแปลงครับวิ่งไม่ถึงครึ่งแปลงครับ ฝนตกอย่างแรงครับวันนี้ก็มาเก็บงานนะครับ เมื่อเช้าคันจานโจ๊กก็ไป เก็บของพี่โก้มาแปดไร่นะครับ แล้วให้ จานสันนั้นมาเก็บงาน ที่ค้างไว้เมื่อวานนะครับที่ว่าฝนตกนะครับ เราก็ให้กระจายฟางไปเลยครับ เพราะว่าไม่น่าจะอัดได้นะครับพื้นแฉะมากครับ ราคา เจ็ดพันหกร้อย บาทครับวันนี้ ขอขอสี่หนึ่งครับ เอาเก็บคันเดียวไปเลยครับ พอดีคันของจาโจ้นั้นเสร็จแล้วนะครับ ทีแรกว่าจะมาช่วยลุมนะครับแต่ว่า ก็เหลืออีกไม่เยอะครับ เหลืออีกไม่เยอะครับก็เลยให้ อาโจ๊กไปเกี่ยวอีกแปลงหนึ่งรอเลยครับเดี๋ยวจานสันเสร็จก็จะตามไปนะครับ เดี๋ยวอาจารย์โจ๊กมาก็เกี่ยวอุ้มเดียวก็ต้องย้ายรถกันอีกนะครับ คันนั้นก็คันจานโจ๊กก็ให้ลุงเตี้ย ตามเข็นไปเลยนะครับ เดี๋ยวเราเสร็จนี่ก็จะไปช่วยนะครับข้ามไปช่วย จานโจ๊กนะครับ อันนี้เป็นนาของผมเองครับนาของทีมงานเองครับ เมื่อวานโดนฝนถล่มครับ ยังดีที่วันนี้ยังมีแดดนะช่วงเช้าๆยังมีแดดครับ วันนี้บ่ายแล้วครับ ก็ ทีมงานก็ไม่ได้หยุดนะครับบ่ายสองแล้วก็เพิ่งจะได้กินข้าวกันนะครับ เพราะว่าต้องเร่งนะครับเพราะว่าฝนจะตกอีกแล้ว นี่ครึ้มมาแล้วครับ นี่ดู ไม่รู้ว่าจะทันหรือเปล่านะครับ ดูครับโอ้โหครึ้มด้วยแต่ก็ต้องเกี่ยวครับ ว่าเริ่มล้มเยอะแล้วครับ ข้าวก็เริ่มชื้นแล้วนะครับข้าวเริ่มชื้นแล้วเพราะว่าแดด พอบ่ายแล้วแดดไม่มีแล้วครับโอ้ยนะจานโจ๊กอยู่ฝั่งนู้นครับ จานโจ๊ก แต่นั่นเป็นนาของอาจารย์ดุยครับ เดี๋ยวเราจะข้ามไปนะครับข้ามไปช่วยนะครับ จานสันก็เหลือประมาณอุ้มกว่าๆครับ เพิ่งได้กินข้าวแล้วครับบ่ายสองครับโอ้โหทีมงานก็ เร่งกันเต็มที่เหมือนกันครับ โอ้โหสายไฟครับ นี่ครับขันจ่าโจ๊กอยู่ฝั่งนี้ครับ ข้ามคลองไหมครับ เป็นกขอสี่หนึ่งเหมือนกันครับ แต่ว่าทางนู้นจะล้มน้อยกว่านะครับจะ โอ้ไม่มีแดดเลยครับวันนี้ ดูแล้วมีโอกาสครับมีโอกาสที่จะตกอีกครับ นี่ครับอยู่ฝั่งหนึ่งครับรถเกี่ยว อีกคันหนึ่งของทีมงานครับ วันนี้ไม่มีแดดเลยครับวันนี้ เริ่มมีแดดแล้วครับ นี่ครับข้าวมขสี่หนึ่งครับ ก็ล้มเป็น หลุมๆนะครับเนี่ย แต่เกี่ยวก็เกี่ยวเหมือนข้าวล้มเลยครับ เพราะว่าต้องวางเหมือนข้าวล้มนะครับ ล้มบ้างตั้งบ้างครับ โอ้แดดแจ๋เลย โอเคเดี๋ยวขึ้นไปดูข้าวกันครับ นี่ครับ หนึ่งร้อยวันนะครับอายุเก็บเกี่ยวของสี่หนึ่งครับนี่ครับ จ่ายฟางไปเลยครับ ว่าดินไอ้พื้นนานั้นเปียกหมดแล้วครับน้ำเริ่มขังแล้วครับ เดี๋ยวไปดูบนรถกันครับ นี่ครับอายุหนึ่งร้อยวันครับกำลัง พอดีนะครับในการเก็บเกี่ยวครับ ของขอสี่หนึ่งครับ ว่าเนี่ยลมเยอะเหมือนกันครับเมื่อวานก็โดน ฝน ฝนลมไปครับเมื่อวานฝนตกอย่างแรงครับ นี่ครับ ตุ้มตุ้ม เอ่อ ที่ห้านะครับตรงนี้ ลงมาแล้วครับสามตุ้มนะครับ ทีนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับ ก็เหลืออีกประมาณอุ้มนึงครับ ว่าฝนไม่น่าจะลงมาก่อนนะครับสวัสดีครับฝากติดตามด้วยครับ